ครับ สวัสดีครับ มาพ้อกับอิแตะ พาซิ่งครับ นี่ก็อยู่กับคันคายรีสอร์ทคือเก่าครับ อีเกิ่งดวงใหญ่ก็ใกล้สิตกดินแล้วครับ ครับ คันคายรีสอร์ท มื้อนี้ก็มาเบิ่งเจ้าของคันคายเพิ่นครับ แวะมาเยี่ยม นี่ครับ เจ้าของคันคายรีสอร์ท ดำนาครับ เส้นหนองหลวงครับ ติดบ้านหนองหลวงครับ ปีนี้เพิ่นกะว่า เพิ่นยังคักครับ บ่มีคำว่าเมื่อยครับ เจ็บแอวก็บ่เจ็บ ไข้ก็บ่ไข้ ครับ ครับ ใกล้สิความจริงของเพิ่นแล้วครับนี่ เรียบร้อยครับ สิทนบ่ได้ใส่บูทนะ โอ้ย มีแต่คือหอยเชอรี่ขึ้นหลายแท้วะ เออ นี่แหละเปลือกมันอันตรายแล้วมันสิบาด มันก็ มันเป็นงานเลิกครับ งานติดทางก็เลยหว่านบ่ได้ น้ำมันไหล เอาน้ำออก มันก็เลยดำนาเลยครับ ครับ เดี๋ยวผม ว่าเดี๋ยวเขาปูหน้าสีทนอยู่ หญ้ามันบ่พอแม่นบ่บ่าวเสียง
หญ้าขาดยา
เออ เออ เดี๋ยวจังสิหาเงินซื้อให้ใหม่อีกก่อน งานก็บ่ทันได้เฮ็ดเพิ่งได้เฮ็ดมื้อนี้ครึ่งมื้อโอ้ย ได้ครึ่งบ่บ่าวเสียง
มันโอ้ยได้เลยครึ่งแล้วก็
บ่
บ่หลายปานใดก็
อืม
ว่าซื้อไปได้จัก2 ลิตรนี่คือสิพอ
อืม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 
แต่ว่าเอาเป็นกะล่อนดีกว่าเอามาไว้
แม่นครับ มันสิถือกว่ากันหน่อยหนึงเนาะ
อืม ซื้อเป็นลิตรมันแพง มันกะล่อนละเท่าใดล่ะ
กะล่อน800 850
บางนั้นแปดเป็นว่า880ฮอดอยู่
อืม
มันมาลงอีกติ
ไปซื้อบ้านหนองสันพุ่นเด้เฮือนตาอุ่น
เงินนี่บ่มีติเงินนี่ได้
บ่มีบ่มียา โอ้
เป็นตาได้กินอยู่ดอก
สีทนมันเว้ยสีทนดำนางามเว้ย แอวเพิ่นก็บ่เจ็บซำเด้เพิ่นก็สบายเบิ่งติล่ะ เพิ่นเห็นกล้องแหน่มันก็อันนั้น อืม นี่อยู่นี่แหละปลาขอปลาดุกเนาะ แต่ว่าเปลือกหอยเชอรี่ติมันบ่ใส่บูทเนาะหลาย เอออันตรายเด้อเหยียบ งะงามขึ้นมาก็ได้มากได้ผลแล้ว
มันเป็นหยังว่าแต่มันบ่เกิด
มันเป็นข้าวเก่าแม่บ่าวเสียง ผมไปลงทุนไปซื้อข้าวเก่าเขา เขาก็บอกอยู่เด้เจ้าของเขาเขาผมก็
เอาว่ามันเป็นน้ำยาคุ้มบ่
บ่เป็นข้าวเก่า
แต่มันยางมันบ่เป็นมันต้องขึ้นแน่แหม
โอ้ยยาคุมมันสิแห้งส่ำนั้นอยู่บ่ข่อยว่า เออ
มันก็ฉีดเขาได้คือกันเนาะ
แม่นฉีดเขาได้
ดำห่างๆก็ได้ดอกก็
โอ้จะได้มันแตกก็อยู่แล้วแหล้วเนาะ
ดินงาม
อืม
น้ำปุ๋ยก็ลงมาขออยู่
เออ ปุ๋ยอิหยังก็ลงมาคอนอยู่บนนี้แหล้วนี่ ไปฝาดำเดี๋ยวพาไปกินเป็ดสองตัว เอ้าเฮือนจ้านแล้วเนาะ ได้เป็ด สองตัว เฮือนจาน หาเงินให้เบาเสียงอีกก่อนเบาเสียงตอนนั้นชุดนี้เอาอีกจักร้อย เออบ่ให้เบาเสียงไปแล้ว400เนาะ จังชุดใหม่จังผมไอเอาชุดแรกนี่ไปก่อนกะล่อนหนึงน่ะนะ เออกับโตฉีดยาคุมนะยาคุมเขา มัดหนึ่งก็ได้หลายอยู่ว่านี่ โอ้ ดำฮอดประมาณ 3 ทุ่มก็ใกล้เคียงครึ่งหนึ่งอยู่ เอาเดือนแจ้งเนาะ บ่าวเสียง ให้ผู้ใดเขาสิมาเอากล้า เขาคือบ่มาดำซอย
กล้างาม
เออ กล้าก็งามจน
ผู้ใดเขาสิเอา
มันหมดน้ำหลกแล้ว
ฮะ
มันมีน้ำหลกบ่ได้แล้ว
มันหลกง่ายบ่
มันบ่ง่ายดอก มันจั่งใดดอก
มันหนา เป็นตา
ครับ นาเพิ่นติดหม้อแปลงใหญ่ครับ เส้นรัตนสำโรงทาบ เส้นใหญ่ ฮะ
ว่าสิซื้อแล้วก็ถอนเอาเองนะ
เออ เออ หาย มัน
แก่ หาตะแกก็ไป
เออ ให้อยู่ดอก มันทีมันนี่ มันสิเอาไว้เฮ็ดหยัง เอาไว้เป็นข้าวมัดกล้าบ่
บ่ ท่านให้ก็สิน้ำบกนี่สิซื้อเอานะจัก
เออ
100 มัดนี่ 100 มัดก็หลกเอาเองก็มัด 5 บาทก็ 100 มัดก็ 500 เนาะ
เออ
เดี๋ยวมันก็ให้ดังของเจ้าของแล้วกัน
เออ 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 กอไว้เลยนะ มันเป็นสิตาตัวนั้นคือมันสิดุน
แม่นกล้า
มันกำลังมันสิบกนี่ ให้เขาไถแล้วก็สิปั่นไว้ แล้วก็สิไป ลงไปดำเลยนะ
ไอ้ต้นนั่นนะ
นาตาโท
โอ้ นาตาโท โอ้ โอ้ ต้นนั้นได้อยู่เนาะ
เออ
วันนี้ของตะกุเขาจะเฮ็ดจั่งใดนะ
จักว่า
<laughs> แต่กล้าสิทนงามนี่ กล้าสิทนเป็นพันพู้นแหล้วนี่ เป็นร้อย
ท่านให้พ่อหน้าก็สิเอาพ่อหน้าพุ่นเด้
ให้พ่อหน้าพู้นแหล้วเนาะ สิไปจงกล้า เขามัดกล้าไว้เฮ็ดหยัง มันก็ถี่โพดแหล้วเนาะ หลกออกเขาก็ดำไปเรื่อย หลกออกเขาก็ดำไปเรื่อย
200 ก็สิเอา 200 พุ่นเด้
เต็มงานได้นั่น กล้าแค่มุมแจ้งๆ เลย
เอ้ย ว่ามาพี่บ่แม่นน่ะพี่นี่ ที่นี่ นี่เลาะกระแทนี่
กล้าแล้วก็แท้นี่เลย
เออ 100 หนึ่งมันก็ถอนบ่ได้หลายปานใดดอก
แม่น
ฉันบ่เฮ็ดมัดสำองค์ บ่เอาเปรียบคนเจ้าของกล้าดอก
อ๋อ ก็มันพอกันแล้วแต่สิถอนเอาบ่ได้ว่าเลย
เออ
เออ
โอ้ย มันลูกบ่พอบิ่งดอกมันพอ สิบ่เอาทีปานนี้ดอก
ของนาเขาเหลืองานเลิกบ่ บ่าวเสียง
นะ ตะโทนะ
เออ
เว้นออกพื้นที่
โอ้ รอหอมพุ้นน่ะ
เลาะเฮือนตั้งหัวนอนคุณนายต้องใส่บ่
<laughs>
งานหนึ่งนะมัน 2 ไร่มันบ่เอาเองงานนั้น
โอ้ ตัวนั้นงานใหญ่เด้อตัวนั้น
งานเว้นออก
เออ งานเว้นออก
มีต้นบกใหญ่เห็นไหม
เออ เออ โอ้ บ่ ประมาณนั้นแหละ ประมาณ 2 ไร่แหละงานนั้น
เขาเอาเงิน 20,000 เลยให้เฮ็ดไป
ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับ ในภาพอันบรรยายไปสำหรับคน
โอ้ ไทย
ดำนา ดำไฮ่ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามาติดตามชมช่องอิแตะพาซิ่ง ขอบคุณหลายๆ สำหรับกดติดตาม กดซับสไครบ์ผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับ สวัสดีครับ